สวัสดีครับตอนเช้าวันขี้คร้านลุก โอ้ยเมื่อยหลายนะครับ นะครับ ที่พักเรา นะครับเดินทางกันที่พาไป ท่องทะเลเที่ยว เจอกันที่ป่าผลไม้ ครับบรรยากาศคือฝนตกนะครับผมมื้อนี้ ก็เลยมาขออาศัยแคมปิ้งเขาเจ้าเฮ็ดแนวกินหลบฝนก่อนนะครับ กินข้าวกันก่อน <coughs> นี่นะผม ที่อยู่นะฝนตกท้ออยู่ดีเว้ย เนี่ย บรรยากาศครับพี่ฝนเสื้อเพลิง
มือวางเพลิง
มือวางเพลิงครับ บ่ได้เฮาก็รักษาความสะอาดซอยเขานำครับผมมาเฮาขออาศัยอยู่เฮ็ดแนวกินหลบฝนก่อนฝนตกนะครับ ครับขออย่าเฮ็ดแนวกินก่อนเด้อ
ถูกห้าร้อยสิบห้าห้าหลาย
นะครับบรรยากาศ มื้อนี้ มีโยยครับโยยมาฮอดสวีเดนแล้วมื้อนี้ ครับโยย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 หูหมูนะครับ นี่แหละครับเบิ่งกินโยยกินโยยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เมนูหลายหลายนะครับกับเชฟต้าเชฟต้า <coughs> เชฟต้าจัดอะไรหมักไก่ไว้นะครับหมักไก่ไว้นะครับ อาหารมันอันเหลือตั้งเมื่อวานนี้ก็ บ่เบิดนะครับอันนี้ ตับเฮ็ดหยังอะเชฟตับอ่ะ ซอยจุบ่พี่น้องมึงเด้อ บ่บ่กินดิบครับบ่กินดิบมื้อนี้บ่กินดิบ ตับหวานตับหวาน นี่ครับนี่ โอ้นะ โจกโจกโจก นั่นเนี่ย ของแซ่บเพิ่นน้ำดื่มตรามะลิเพิ่นน่ะ นะครับ ครับหลังจากเขียนเห็ดแนวกินอยู่ทูทู
ขาดรายได้โอ้ซื้อซะกันบ่เกี่ยวไม่เลยเจียนเหียดรอบบ้านนะ
โอ้ยขาตุ๊กตาสวยๆครับไม่ขาไหม
หลายแต่ว่าเน่าอยู่หมดละ
ครับฝนมันตกเนาะ
ย่างล่างๆนะ ล่างล่างล่างแกงเฮ็ดแกงเฮ็ด
ปาด แกงเห็ดแกงเห็ดแกงเห็ดจังไรนะ กำลังยุ่ยอยู่
โอ้วันพักผ่อน
กำลังอยู่ไอ้ปลาเห็ดสวยๆเห็ดสวยๆพี่น้องเบิ่งนายพรานเขาไปหาเห็ดมาเห็ดนี่นะครับเห็ด เห็ดที่ผมมักที่สุดครับ แต่ว่ามันมันอาหารแล้วมันจะเทามันอาหารละ พูดแต่ว่าแนนอยู่มันแนนแข็งอยู่ ล่างหาอันกลับล่างไอ้ปาดตีนออกกันนะ ปาดตีนเป็นอย่างออก มันเสียทีมงานก็พร้อมเสมอนะครับการทำงาน
เรามีกล่องไหม เรามีกล่องเปล่า กล่องเปล่าอยู่ในรถเดี๋ยว
เออกล้องเป้ามาแล้วครับก็ปาดตีนครับเดี๋ยวขออนุญาตสำแหละเห็ดก่อนครับแกงเห็ดพร้อมน้ำมือเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยได้ฮอนเห็ดอันมันปูมาอีก ให้พี่น้องมึงดิ
ไปหามาพอผัก
ป๊าดขดอกไงนี่ไปหาเห็ดไข่ไปยังเขาเนี่ย
เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรเฮ็ดทำพระบอก
เห็ดเหลืองเห็ดเหลืองนี่มันปูนะครับ นะ สวยๆบรรยากาศดีๆอยู่ที่แคมปิ้ง
ยา ยาห่อเขามันจะเป็นอย่างนี้นะ
นะ
เนี่ย
มันจะเป็นแบบนี้นะ
ยาอะไร
ยายาโตเบโก้ไอ้ไอ้
ยา
เราพ่อป้าไม่มาเจอกันแล้วครับตัดภาพ
ยา
อันนั้นยาเน็บไว้นะ
ไปกินว่ากินเขาวะ
ไม่ใช่ครับมันจะเป็นแบบนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะใส่เข้าไป
ไม่ให้ได้บอกมันฝนตกโอ้บรรยากาศครึ้มอะไรครับหนาว
มันจะเป็นห่อแบบนี้
เมนูต่อไปครับ นำเสนอ โอ้ย อลังการแล้วครับเมนูของมื้อนี้
ป่าปิดต้น
มันใส่ฝาปิดดอก
มันล่า
ต้มไปเรื่อยแล้วมันยุบ
มันไปเอาแต่นั่นไปเอา
เดี๋ยวกันแบบนี้ดีบ่ดีผมไป
นะครับดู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 
เอาอยู่ลงเสียดนี่บ่จัด
ไปล้าง เอาไปทิ้งที่ไหน
ลงเสียดข้างล่างแล้วก็มันทิ้งอยู่ดิ
แกงเห็ดโย้ยหมูนะครับ
ทิ้งไปนะ
อืม
ต้มตับ
เที่ยวไปตรงไหน
ย่างหู
ก็นี่ดิ
นี่กะเข้าซอยกะ
ย่างไส้กรอก
อ๋อ
ถ้าได้หัวนี่โอ้คุ้มบ่มื้อเนี่ย
ดูครับนายพรานที่พาล่าอาหารอย่างเดียวมือเนี่ย
หาลาบหัว
มืออ้วนมืออ้วนมืออ้วน มือเพิ่มหุ่นนะครับตอนนี้จ้อยไหลแล้ว
เพิ่มน้ำหนักกันครับ
เพิ่มน้ำหนัก
ไปตั้งแต่เขาเฮ็ดงาน เดือนละแสนเขาก็ยังมีมื้อพักเสาร์อาทิตย์เนาะ
เออ เจ้าของมาได้ฮอตแสนเตี้ย
เออนี่หาเงินมื้อละพันนั่นพักก็บ่มี พักก่อน
ครับเป็นไงบาดบาดมันยุบอ่ะ
ถูกว่ามัน
พี่น้องเอ้ย ไหลลงไฟไว้แล้ว คันบอกให้แมนเลิกเรานี่เลิกกับแมนง่ายกว่า
เฮ้ยถือใจให้เรา
กินแล้วไปบอกมัน
ติดออกไปอย่างนี้
แกงเห็ดกับแก้วส้ม
มาแล้วครับมาแล้ว
ทุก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 ไปดีไปเลย
เด้อครับเบิ่งเมนูเขาเด้อ
สุกบนเกียงเห็ด
โอ้ยแกงเห็ดไปได้ใส่พริกเนาะเนี่ยกินกับแก้วส้มน่ะแซ่บ ครับแกงเห็ดเฮาแกงเห็ดแล้วก็ เอ้ยหยวย
เห็นไหม
มือเรา
โอ้ยเราก็มา เบิ่งนี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
น้องชีวิต
โซเฟอร์ว่าได้กินดอกโซเฟอร์ได้จะยิ้ม
อดเอาอดเอา
ครับอดเอาอดเอาโซเฟอร์ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
นะครับโซเฟอร์กินได้ยังมื้อแรงนี่นะผมโอ้อันนี้ก็ ต้มยำตับ ครับพี่น้องมากินข้าวกันนะครับ แซ่บหลายแซ่บหลาย ไปเข้าไปในหาปากไม่เว้ยว่าต้องไปปากไม่ต้องตัดภาพไปยังมือแรงเลยไปตอนเช้าไม่ลด นะครับ ไปคลิปหอมที่ยาวเกินไป ครับผลงานของมื้อนี้ กินข้าวแซ่บหลายได้สี่สิบห้าบล็อก กินข้าวแซ่บกินข้าวแซ่บแล้วกับทีมงาน มารุ่นละมารุ่นมันน้ำหนักที่ได้เท่าไหร่
เน้นได้ยันจ้อยดิ
อืมทีมงานย่านจ้อย เมียที่ว่าให้นะครับ ทำการชั่ง เริ่มเริ่มเริ่มครับเพิ่ง ทีมงานนะอ้างครับแต่ทุกคนงัดมาพวกนี้ ครับทีมงานเขาอะ มีแต่เฮามีแต่เฮาแล้วมาสี่สิบบล็อกหมดเลย ครับผม ไปมาเบิ่งมารุ่นราคาครับรุ่นราคาโอ้มันรุ่นนั้นเบิ่งน้ำหนักกันมั้ย ครับเบิ่งละเบิ่งละเบิ่งละ
สี่สามสามจุดแปดหาร หก เจ็ดสิบสองจุดสาม
นี่นะโอ้เขาท่าเขาท่าเจ็ดสิบเสแต่บอกไม่สี่โมงแรงครับพี่น้องมึงเนอะ มีใบสองใบสามนี่ผมเกียร์ทับเหมือนละสี่โมงแรงไง
สองจุดสาม เจ็ดสิบสองจุด
นี่ครับผม ไปแล้วครับผมไปแล้วโอ้
เสร็จแล้วไหล
ลุงสงวนนี่แหละ
นะ
เอาละเจ็ดสิบเอาละดีแล้วดีแล้วครับเจ็ดสิบก็ได้ตักไม่สี่โมงแรงไง
เจ็ดสิบสองจุดสาม
นี่ครับผมไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
เจ็ดสิบสองจุด
ขาดทุนยี่สิบแปดโล
เกียรติสุดอย่างนี้เนาะ
เฮ้ยอุ่นขนาด